มาต่อกันที่อีกหนึ่งด้อมกันบ้าง
อ้อ
หนึ่งแฟนคลับเลยสำหรับแฟนคลับนูต
อื
คุณเป๊กผลิตโชค
ม ค่ะ
ที่ผ่านมาเลยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นวันเกิดของคุณเป๊กผลิตโชค
อ๋อเหรอตายแล้ว
ซึ่งทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีการเหมือนทำโปรเจกต์ให้แบบว่าศิลปินเหมือนแบบฉลองวันเกิดให้อาจจะเป็นในรูปแบบของแปะไปกับรถตุ๊กๆรถเมล์หรือขึ้นบิลบอร์ด
อืม ค่ะ อ่า ก็คืออวยพรวันเกิดใช่ไหม
ใช่เป็นแบบโปรเจกต์เป็นวิดีโอ
ส่วนใหญ่ฉันเห็นขึ้นบิลบอร์ดเลยไฮโซ
ใช่ผ่านแบบ MBK หรือว่าสยามพารากอนคือแบบว่ามันดูอลังการมาก
ค่ะ แน่นอน
แต่ปีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าพิเศษมากๆเลย
ยังไงคะ
คือเขามีการจัดงานด้วยนะคะฉลองวันเกิดที่ตึกแกรมมี่เลยค่ะคือเรียกว่าหนุ่มเป๊กเนี่ยก็มาด้วย
พี่เป๊กไปด้วยโอ้โห
ไปด้วยถ่ายรูปกับโปรเจกต์วันเกิดแล้วก็นัดเจอเหล่าแฟนคลับด้วยนะคะฉลองไปพร้อมกันเลยเมื่อวานนี้
เรียกว่า Exclusive จริงๆ
Exclusive มากๆตึกแกรมมี่นี่แตกไปแล้วค่ะ
ค่ะ แตกเลยเหรอคะ
เนืองแน่นแน่นมากๆคือคนไปเยอะมากๆจริงๆอ่ะดูเยอะไหม
คนเยอะมากแฟนคลับเขาแน่นจริงๆเยอะจริงๆเยอะ
อ่ะเยอะลูกโป่งก็เยอะ
อืม
คือแบบอลังการมากเสียงร้องเพลง Happy Birthday เนี่ยก็ทำเอาหัวใจพองโตไปด้วยเลยบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
โอ้โหน่ารักจริงๆเลยอ่ะแฟนคลับเหนียวแน่นมาก
โอ้โหแฟนคลับ ทำให้ดีมากๆเลยนะคือแบบว่าบรรยากาศงานรวมถึงโปรเจกต์อะคือแบบแอบไปดูมาคือแบบวิดีโอดีอะ
ค่ะ เดี๋ยวรอวันเกิดคาเรนนะจะมีแฟนคลับ มากรี๊ดที่ออฟฟิศเราไหม
มีเหรอ
มีไหมอืม
คาดหวังเลยนะเนี่ย
คาดหวังคาดหวัง
โดยคุณเป๊กค่ะกล่าวว่าวันนี้ค่ะต้องขอบคุณมากนะครับที่มาเติมพลังใจและร่วม Happy Birthday ให้กับผลิตนะครับดีใจมากๆเลยตอนนี้ใจฟูมากขอบคุณสำหรับคำอวยพรจากทุกคนรวมถึงของขวัญสุดล้ำค่าด้วยนะคะจะเก็บไว้อย่างดีเลยทั้งนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงถ้ามีโอกาสก็คงจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
อืมค่ะโอ้ย Happy birthday
Happy Birthday ย้อนหลังนะคะ
ค่ะ